สวัสดีค่ะ เราเปิดตัวในช่องน้องคิริน Channel วันนี้น้องคิรินมาในชุดของคุณตำรวจนะคะ คุณแม่ซื้อผ่าน Shopee ให้น้องคิริน
บุ้มบุ้มบุ้ม
วันนี้น้องคิรินจะใส่ชุดตำรวจไปช่วยใครคะ
ช่วยคนแปลกหน้ามาหยิบอะไรก็ไม่รู้ไป
เอาและทีนี้งั้นเราไปดูกันซิว่าคนแปลกหน้าอยู่ที่ไหน
ไปกันเลย
Let's go
ไป แม่สมมุติว่าแม่เป็นคนแปลกหน้า
ได้สิ เดี๋ยวแม่เป็นคนแปลกหน้า แล้วคิรินเป็นตำรวจใช่ไหม
ใช่
และและคิรินปั่นจักรยานตามคนแปลกหน้าคนไม่ดีเหรอ
ไม่ชิลินวิ่งตาม
คิรินวิ่งตามด้วย
ใช่
เดี๋ยวไปเล่นกันที่สวนเหรอคะ
ใช่ ถุงมือมีรูด้วยทุกคน
อ้าวถุงมือมีรูด้วยเหรอคะ
นี่ไงรู หมวกก็มีแปะๆตรงนี้นะ
อ่า โอเค โอ้มีกระดิ่งด้วย โอ้โห อ่ะหลบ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 แล้ววันนี้คิรินมีภารกิจตอนกลางวันช่วยคนไปแล้วหรือเปล่าคะ
ช่วยไปแล้ว
ช่วยไปแล้ว มา
ตอนกลางวันอะ ที่ลินช่วยอะไรนะจำได้แล้ว
อ๋อเหรอคะอ่ะจอดก่อนรถมา
พี่ลินนี่
ทำไมคะ
นี่
คิรินอะไรคะ คิรินมี
เข็มขัด
เข็มขัด เข็มขัดคุณตำรวจพอใส่เข็มขัดนี้มีพลังเลยไหม มีพลังเลยเหรอ
แล้วก็กางเกงกับเสื้อแน่นมาก
กางเกงกับเสื้อแน่นมา
เสื้อยิ่งแน่นเลย
อ่าโอเค
ไป
โก้ ทำภารกิจกัน
ทำภารกิจใช่ เราต้องรีบด่วนตำรวจด่วนเลย
สต็อปก่อนรถมา จะไปจอดรถตรงไหน จะไปจอดรถตรงไหนครับ โอเค จอดตรงนี้ไหมครับ จอดตรงไหนดีครับ ตรงไหนดีครับ
จอด
อ๋อโอเค แล้ววันนี้น้องคิรินมีวอด้วยใช่ไหมตอนที่อยู่ที่บ้านแต่ว่า
ใช่ แต่ไม่ได้เอามา
แต่ไม่ได้เอามาปกติน้องคิรินจะมีปืนของเล่นด้วยใช่ไหมคะ ใช่ อ่ะมาเร็ว ต้องใส่หมวกด้วยเหรอคะ
แต่นี่ไม่ใช่ตำรวจผู้หญิงนะ
อะไรนะคะ
นี่ไม่ใช่ตำรวจผู้หญิง
อ๋อนี่เป็นตำรวจอะไรตำรวจผู้ชายใช่ไหมคะ โอ้โห มาใส่หมวกเลย แล้วเดี๋ยวเราเข้ากันทางนี้โอเคไหมคะอ่าไป คิรินจะมาชอบเล่นที่สนามหญ้าตรงนี้เกือบทุกวันเลยนะ อ่ะใส่เลยใส่เลย
คุณตำรวจมีแป๊ก
อ่าโอเค
แม่ติดข้างหลัง
ได้ครับเดี๋ยวแม่ติดข้างหลังให้ครับคิรินติดแล้วนี่ครับลูกอุ้ย เปล่าแม่ถือกล้องไปด้วย ไป น้องคิริน
แม่กล้องหล่นนะ
ไม่หล่นค่ะ
แม่ แม่แม่เป็น
ได้สิ
อุ้ย
อาหารนิ้วให้เจอหานิ้วให้เจอ หานิ้วเจอยัง เจอแล้วนะคะ แม่เป็นคนไม่น่ารักใช่ไหม งั้นเดี๋ยวแม่
ปลอมตัว
แม่ปลอมตัวเหรอ แม่เป็นคนขโมยของดีไหม แม่ขโมยของนะ อุ๊ยต้นไม้ของใครนะสวยจังเลยขโมยเก็บดอกไม้ดีกว่า ขโมยเก็บแล้วนะ มีคนแจ้งความว่า มีคนขโมยต้นไม้ของบ้าน
หยุดนะ เธอทำอะไร
เราก็แค่ขโมยของ
ขโมยของผิด
ว้า
เอามาเลยนะ
<laughs> วิ่งหนี
เดี๋ยวขโมยของ
คนไม่ดีเหรอเราก็แค่หยิบของคนอื่นมาอย่างนี้เรียกว่าขโมยใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อเอาไปคืน เอาไปคืนเขาเหรอ อ้าโดนจับว้ายคุณตำรวจมาอีกแล้ว ก็แค่กินขนมแล้วทิ้งลงพื้นน่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปดมกลิ่นก่อนไม่ใช่ไหม
โอเคโอเค
ใช่เลยเนี่ยใช่
ดมกลิ่นเป็นกลิ่นแม่เลยเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
เอามือไขว้หลัง
อ่าเอามือไขว้หลังแล้วยังไง
เฮ้ยเอามือมา
เดี๋ยวสิมือไขว้หลังแล้วยังไงอะโดนจับไปแล้วเหรอ คุณตำรวจจะไปให้ไปไว้ตรงไหน อ๋อให้เข้าตรงนี้เลยเหรอโอเคโอเค
เธอต้องเข้าไปอยู่ทางนี้เดี๋ยว ห้ามตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้
อะ
เข้าไปเลย
โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
โอเค แล้วคุณตำรวจก็เฝ้าอย่างนี้ใช่ไหม
แม่ สมมติว่าแม่หนีออกไปจากกรง
แม่หนีไปนะ แอบหนีไปจากกรงดีกว่าคุณตำรวจก็ไม่รู้หรอกนะ ไปแล้วหนีไปแล้ว อย่าส่งเสียงดังนะ อย่าส่งเสียงดังเขาจะตามเราไหมเนี่ย เขาจะตามเราทันไหม เขาไม่รู้หรอกนะ ว่าเราอะแอบอยู่หลังป้ายนี้
เฮ้ยเห็นตัวมันแล้ว วันหลัง นี่เลยดูก่อนว่าทำผิดกฎหมายไหม
โอ้เห็นตาอย่างนี้ก็ต้องรู้เลยว่าคุณตำรวจมาเองชื่อตำรวจอะไรนะนี่คุณตำรวจชื่ออะไรนะคะ
คิริน
คิริน โอ้
แต่เธอต้องเอามือไขว้หลัง
ได้สิ
เอามือไขว้หลัง
โดนจับอีกแล้วแม่โดนจับอีกแล้วแม่โดนคิรินจับอีกแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
เดินเข้าคุกแล้ว
โอเค โอ้โหดูสิมีน้ำใจจังเลย
ไป ไป
ดุจังเลย
ไป ไปเลย เข้ากองไป
นั่งตรงไหนนั่งไหน
ตรงนี้
โอเค โอ้โหเอากลวยมาวางไว้ด้วยปิดทางด้วย นั่งเฝ้าอีกต่างหาก
ปิ้ว
ตายยิงเหรอ ตายเลย
ยืนเฝ้าดีกว่า
เดี๋ยวหายไปอีกเหรอ
ยืนเฝ้าฝั่งนี้ฝั่งนู้นเป็นกลวย
โอเค
แม่สมมติว่าแม่เล็บเอากลวยออกเราก็หนี
โอเค โอเคงั้นแม่อุ๊ยแอบเอากล้วยนี่ออกดีกว่าคุณตำรวจไม่รู้หรอก ย่องเบาๆเบาๆเบาๆคุณตำรวจเขาไม่รู้หรอกนะ ว่าแม่แอบหนีมาแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
มาสิผู้หาอยู่ไหนดมกินก่อน เรื่องมันหนีออกไปจากกล้องแล้วนี่
โหมีวิธีดมกลิ่นด้วยว่าโจรหายไปทางไหน คุณตำรวจหาจนเจอแล้ว
ดมกลิ่นไง
โอ้โหสุดยอดไปเลยจมูกของคุณตำรวจคิรินนี่
หยุด
จมูกไออะไรเนี่ยอันนี้อะไร
ปืน
โอ้อันนี้เป็นปืนเหรอ
ปัง ไขว้หลัง
เอามือไขว้หลังอีกโอเคโอเค
ไป
โอเค
เข้ากรงที่เดิม
เข้ากรงที่เดิมอีกโอ้ยเอาต้องเปิดประตูกรงก่อนดิ
ไปเข้าทางนู้น ทางนี้ไม่ใช่ประตูกรง
โอเค
เข้ามาอยู่ในนี้
โอเค
ตำรวจไม่เข้าตำรวจไปว่าฝั่งนี้ แม่
ครับ
สมมติว่าแม่หนีออกดีๆไปไกลๆเลย
แม่หนีไปอีกทีไกลๆใช่ไหมต้องเปิดประตูไหมคะ
ต้อง
โอเคเดี๋ยวแม่หนีเปิดประตูช้าๆนะ คุณตำรวจเขานั่งนั่งหลับหรือเปล่า ตอนที่คุณตำรวจเขานั่งหลับอยู่นั้นเอง โจรก็แอบเปิดประตู แควกแควก แควก แควกแล้วค่อยๆย่องออกมาย่องออกมาอย่างช้าๆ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 แล้วก็วิ่ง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 
ปืนขึ้นมาแล้วใครหนีออกจากกรง จะไปหยิบปืนแล้วก็มายิง
ป้อง
ไม่มีใครอยู่แล้วมันต้องหนีออกไปอีกแน่เลย ต้องมีปืนนี้ต้องเจอปืนนี้แน่ ต้องเจอปืนนี้
และแล้วคุณตำรวจ วิ่งหาโจรผู้นั้นวู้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  วู้วู้
ปัง
ว้ายโดนยิงแล้ว แม่โดนยิงแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหพอใส่ชุดตำรวจนี่คิรินเขามี
มือไขว้หลัง
<laughs> คิรินเขามีพลังมากๆเลยเอามือไว้ชูมือขึ้นได้ไหม Put your hands up ได้ไหม
จับตัวเล็กเท้ามือขึ้นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
นู่น
touch touch my hand ใช่ไหมโอเค
เข้าตรงไฟ เข้าตรงกล้วยเลย
โอเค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  โอ้ย พูดภาษาอังกฤษด้วยแม่ก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง อ่ะเก่งมาก ปิดประตูอีกแล้วเหรอ หุย คุณตำรวจคนนี้เขาเก่งนะเขาตามจับโจรได้ทุกรอบเลย โอ้ยืน
แม่สมมติว่าแม่หนีออกทางนู้นได้
โอเคแล้วคุณตำรวจตอนนั้นคุณตำรวจอยู่ตรงไหนแม่ถึงหนีออกเลย
อยู่ตรงนี้แล้วคุณตำรวจก็หลับ
อยู่ตรงนี้ คุณตำรวจหลับอยู่อีกเหรอสมมุติว่าเอ้าคุณตำรวจหลับไปอีกรอบแม่แอบหนีไปดีกว่าเดินออกไปอย่างช้าช้าช้า ช้าช้าคุณตำรวจนอนน้ำน้ำลายไหลเหรอคะเมื่อกี้ อ๋อไม่ <laughs> เขาหลับจริงจังเลยนะ
ตีดี
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรเตือนเขานะ เขาไม่รู้หรอกนะว่าตอนนี้
เสียงให้ดมกลิ่น
โจรหนีออกไปอีกรอบแล้ว คิรินเขาไม่รู้หรอก
เฮ้ย เรียกไปได้ไงเนี่ยฮะโจร โจรหนีไปไหนแล้วฮะ
หนีดีกว่า ระหว่างนั้นคิรินเขาก็เดินตามหาโจรผู้นั้นอยู่ โจรหายไปไหนนะ โจรหายไปไหน
ปัง
เอาเจอโจรแล้วเหรอปัง
ปัง
อุ้ยอุตส่าห์แอบอยู่ตั้งนาน
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
อย่า
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
แม่เวียนหัวแล้วลูก
กระดูกหัก
กระดูกหักเลย ต้องไปโรงพยาบาลไหมเนี่ย ถ้าโจรกระดูกหักเนี่ย
โซโจ
ว้า
มาเลยเข้ากรงเลยไม่ต้องไปโรงพยาบาลสถานีตำรวจนี่แหละ
เข้ากรง โอเคไปสถานีตำรวจสถานีตำรวจอยู่ตรงไหน
นี่ ดูข้างบน
ทำไมอ่ะ
ตำรวจเขียนไว้
อ๋อนี่คือป้ายใช่ไหม
ห้ามทำอะไรผิด
อ๋อป้ายนี้เขียนว่าห้ามทำอะไรผิด
แต่ว่าต้องไปเข้ากรง
โอเคได้ค่ะงั้นคุณตำรวจเดินนำไปเลยค่ะ แล้วแม่โดนล็อกมือไปแล้ว เดินเข้ากรงกันดีกว่า
เข้า
ในกรงนี่มีข้าวกินไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ <laughs> มีน้ำกินไหมคะ
ห้ามขยับออกไป
โอ้โหดุจังเลย
แม่ตอนแม่ไปแม่ก็ขโมยปืนของตำรวจไปด้วยนะ
ได้สิ
ตำรวจก็นั่งหลับอยู่
อ่าโอเคได้แม่แอบย่องออกไปนะ ย่องออกไปเปิดประตูพานของ เปิดประตูกรงออกไป คุณตำรวจหลับอยู่ คุณตำรวจไม่รู้หรอกนะว่าแม่กำลังจะขโมยปืนไปนั่นเอง แล้วโจรก็ขโมยปืนของคุณตำรวจไปโดยที่คุณตำรวจยังหลับอยู่เลย
เฮ้ยปืนหายไปไหนแล้วเนี่ยเราต้องไปซื้อปืนมาใหม่
โอ้ไปซื้อปืนมาใหม่ด้วย
นี่มีปืนแล้
โอ้โห
ว
ปืนกี่โอ้โหโอ้โห
วิ่งไป
โอ้โหวิ่งไปไหนน่ะ โอ้โหไกลเลยวิ่งขึ้นภูเขาเลย
ด่วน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 
ฮะ ว่าไงคะ
เจ้าขโมยของ
พุทธ
ปืนกลับมานี่
อัก โอ้โห โอ้ย
ปัง
โอ้ยกระเด็นไปไกลเลย
เอามือไขว้หลัง
โดนจับอีกแล้วเหรอ ต้องไปต้องไปไว้ตรงไหนเนี่ยที่กรงตรงไหน
คุกเหมือนเดิม
อ่ะไปที่คุกเหมือนเดิมอ่ะคุณตำรวจนำเลยค่ะ
ไม่ คุกไม่ใช่อยู่ตรงนั้นแล้ว
แล้วอยู่ตรงไหนคะ
เป็นคุณตำรวจใหม่
คุณ
นี่ไง
โอ้
มีต้นไม้ด้วยให้กินแค่ต้นไม้
ฮะ ฮะ ให้ไปอยู่ตรงต้นต้นไม้
ไป
<laughs> คุณตำรวจให้อยู่ตรงต้นไม้เหรอคะ แล้วคุณตำรวจไปไหนคะนั่นน่ะ
แม่หนีออกจากกรงแต่ไม่ขโมย
อ๋อ คุณตำรวจจะนั่งเฝ้าตรงนั้น โจรเดินย่องมาเบาๆ ในขณะที่คุณตำรวจเผลออีกแล้ว คุณตำรวจไม่รู้หรอก เอ้า คุณตำรวจหลับอีกแล้ว แม่ย่องมาช้าๆ ช้าๆ ช้าๆ คุณตำรวจร้อนนะคะ
ไม่จะทำ
คุณตำรวจกลนด้วยค่ะอ่ะกลน สงสัยทำงานหนักก็เลยกลนนะคะ เสียงดังเลย ขโมยปืนคุณตำรวจได้ไหมเนี่ย
รู้ตัว
อ่าคือ
ทำได้ไหม
คือ
ออกมาจากกล้อง
คือแล้วก็เดินกลับกรงก็ได้ค่ะ
มาเลย
ได้ค่ะ
ไปอยู่คนเดียวเดินคน
ต้องไปโดนขังที่ต้นไม้นี้อีกแล้วเหรอ สมมุติว่าตรงนี้เป็นกรงนะ
ห้ามออกมา
ได้สิ โอ้โห เอามาขวางไว้ด้วย แข็งแรงจังเลยนะคุณตำรวจ
มายืนตรงนี้
โอ้ยดุจังเลย
ว่าแม่หนีออกจาก
เอ๊ะ แอบเปิดกรง เปิดประตูกรงหนีไปดีกว่า จุ๊บ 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 แต่โจรน่ะ ต้องเดินผ่านห้องที่มีคุณตำรวจอยู่ เป็นสถานีตำรวจ แต่คุณตำรวจด้วยความที่ทำงานหนัก ก็หลับปุ๋ยเลยโดยไม่รู้ว่า โจรเดินผ่านไปแล้ว นอนกลนอีกแล้ว นอนกลน กลนยังไงนะ <laughs> เออ ถ้าจะกระจีโจรนี่โจรจะขำไหม
นั่นโจรนี่ไม่ใช่โจร
โจรจะแกล้งตำรวจไม่ได้นะใช่ไหม ขอจักกะจีหนึ่งทีได้ไหม
ไม่ให้แม่ขโมยปืนไปเถอะ
อ๋อแม่ขโมยปืนอีกรอบใช่ไหมโอเค ขโมยจะโดนจับได้ไหมโอ้โหมัน มัน
หักเลยเนี่ยปืนตำรวจ
<laughs> ก็ปืน
ไปซื้อใหม่ให้เลยไป
เอาไอ้โจรซื้อปืนใหม่ให้คุณตำรวจด้วย
ไปซื้อมาให้เลย
ไปซื้อมาให้เลย
โจรเจ้าไปซื้อมาให้ข้าใหม่เลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะไปซื้อปืนใหม่ให้นะคุณตำรวจ
ไป ไปซื้อปืนใหม่ไปเลย
ได้ส
มาเลิย
อ่ะ ซื้อมาใหม่แล้ว
ปืนจริง
นี
ไม่ใช่
่ ปืนปืนปลอม เดี๋ยวนะ
เรารอให้ไปซื้อปืน
ได้
<laughs>
อู้โดนจับอีกแล้ว
รอให้ไปซื้อปืนเฉยๆ
โอเค
มาทางนี้
โอเค โอเค โอเค
กลัวอยู่ตรงนู้นเห็นกลัวไหม
โดนจับอีกแล้ว
ว่างออก
โอเค
ก้าวเลย
อะไรนะ
เข้าไปเลยปืนใหม่อันนี้หล่นอยู่บนพื้น
โอเค
ยิงนะ
อ่ะอ่ะโดนขังอยู่ตรงนี้อีกแล้ว
ยิงนะวางวางวางระเบิดอยู่นั่นน่ะระเบิด
โอ้ เมื่อกี้โยนมาเป็นระเบิดเหรอ ตุ่ม ระเบิดแล้วคุณตำรวจ ระเบิดแล้ว
โอ๊ย
ย่อ
ยา
โอ้โห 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 อ่ะ
อุ๊ยเสียบจักรแล
เสียบจักรแล
เลย
เสียบจักรแลด้วยเหรอลิน โอ้โห ระเบิดเหรอ ระเบิดหรืออะไร ตุ่ม ตุ่ม เอาละค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เราก็เล่นเป็นตำรวจกับผู้ร้ายจนเริ่มมืดแล้ว
อุ้ย
วันนี้
เราต้องกลับไปพักเล่นน้ำนะ
คุณ อ๋อเหรอคะ งั้น
คุณตำรวจรอแล้วคุณตำรวจกลับแล้วคุณตำรวจไม่มีเวลาแล้ว
คุณ คุณตำรวจอยากกลับบ้านไปเล่นน้ำแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาฝากช่องก่อนคิริน คิรินมาฝากช่องก่อนครับ
กดติดตามให้ช่องคิรินด้วยนะ
ฝาก ฝาก อ๋อ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้น้องคิรินด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย คิริน บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบา
ฝากกดไลค์
ย
กดแชร์ กด subscribe ให้น้องคิรินด้วยนะคะ